เมื่อเครื่องจอดนิ่งผมจะสั่งพักสั่งทำความเคารพช่วงนี้ทำความเคารพยาวเคารพจนกว่าพระองค์ท่าน เข้าห้อง
ด้วยการจาก ข้าฝ่าพระข้าพุทธเจ้า ปักและพระ เป็นผู้มีการร่วมดูแลข้าพระด้วยเกล้า
มันมีเกี่ยวข้องกับแผน
ทั้งหมดตรง
สวัสดิ์วีรพล สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ไปมาปฏิบัติหน้าที่สารถีพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ถ้าไม่ถนัดปรับเลยนะครับ ปรับให้เหยียดขาให้สุดไปเลยครับ ไม่แบมือครับ ลุก
เรื่องอะไรธุรกิจต่างได้
แล้วไง
เปิดไหมเปิดแล้ว
โล ป่าเอง ไม่ใช่มีพปล13
บังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพลโทธวัช สุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยคณะข้าราชการทหารศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทอยู่ณที่นี้ ต่าง ปลื้มปีติยินดีและสำนึกในพระมหากรุณาที่ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธาน งานถวายเลี้ยงพระกยาหารกลางวัน ณ สโมสร ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในวันนี้ ตลอดระยะเวลา 34 ปี ที่ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ ในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ใต้ฝ่าละอองพระบาทได้ทรงปฏิบัติหน้าที่ เป็นคุรุมาตา คือเป็นครูผู้เปรียบประดุจมารดาที่ประเสริฐ ทรงห่วงใยและทรงเอาพระราช หฤทัยใส่ในนักเรียนนายร้อย ที่เป็นศิษย์ทุกคน อันเป็นพระราชจริยวัตรที่ทรงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ในฐานะทูลกระหม่อมอาจารย์ ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงงานหนัก เพื่อให้พระราชภารกิจด้านการสอนบรรลุเป้าหมาย คือการพัฒนานักเรียนนายร้อยให้สำเร็จการศึกษาเป็นนายทหารที่ดีและมีคุณภาพ ขณะเดียวกันใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงสอดส่องดูแลทุกสุขของราษฎร มิเคยทรงดูดายกับความทุกข์ ความเดือดร้อน เพื่อให้ราษฎรได้รับประโยชน์สุขโดยทั่ว ทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่ทรงเมตตาต่อประชาชาวไทย อย่างที่ไม่อาจจะหาใครเทียบตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระกรุณาธิคุณต่อศิษยานุศิษย์ทุกคน ประกอบกับการบำเพ็ญพระราชภารกิจ เป็นคุณูปการ เพื่อความก้าวหน้าของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและกองทัพบกทูลละอองพระบาทณที่นี้ ขอรวมใจ และถวายสัตย์ว่า จะดำเนินตามรอยพระราชปณิธานของใต้ฝ่าละอองพระบาท ในการรักษาความมั่นคงของชาติ ศาสนา เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ และ สร้างเสริมความรู้รักสามัคคี พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนให้ยั่งยืนสืบต่อไป พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ชมรมดนตรีไทย ที่รับราชการในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 ได้รวมวงเป็นเครื่องสาย ดังนั้นท่วงทำนองเสียงไทยบรรเลงอาจจะ
ขอพระองค์ ทรงสำราญ ปกลา
ถึงจะแสนไกลไกลถึงไกลแต่ฉันนี้เฝ้า คอย คอยวันคืนนั้น
ถวายพระพรชัยมงคล ขอเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้น เพื่อร่วมถวายพระพรชัยมงคลครับ
กราบบังคมทูลใต้ฝ่าละอองพระบาท พุทธศักราช 2558 นี้ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของใต้ฝ่าละอองพระบาท ที่จะเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ปวงข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยคณะข้าราชการทหาร ศิษย์เก่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำราญปราศจากโรคาพาธนี้ ข้าพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ในขณะนี้ขอทุกท่านช่วยร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดไปพร้อมๆกันนะครับ
ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขสันต์วันเกิดวันเกิดใคร ให้สุขสมวันเกิดตลอดไป ให้สุขใจวันเกิดตลอดกาล ให้สุขใจ วันเกิด ตลอด ทรงพระเจริญ
ในวันนี้ กระหม่อมให้ท่านแม่ทัพภาคที่ 2ครับ
ไหมอะไร ไหมโทสเปรย์ของ อ๋อ ค้อนจ้ะ และอันนี้อะไรคุณนะคะ
พยายามให้เขาบริหารจัดการภายในให้เลี้ยงตัวเองได้
อย่างคนนั้นที่เขาเป็นอะไรเป็นบุคคลที่
อดอดอ่ะ พร้อมพุทธเจ้าค่ะ อยู่ตรงช่องนะครับ พร้อมพุทธเจ้าค่ะ พร้อมพุทธเจ้าค่ะ สบายสบายนิดหนึ่งนิด คนตามมา ครับสบาย ครับตรงช่องนะครับ พร้อมพุทธเจ้าค่ะ